สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีดำตัวซ้อมของทีม พี เอส เช ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งสีดำเนี่ยก็สื่อถึงน้องที่ผมจะพูดในวันนี้ได้นะครับเพราะว่าน้องชอบสีดำมากๆแล้วก็สีชมพูเนี่ยก็เป็นสีของทีมที่น้องสังกัดอยู่ก็คือทีม เอ็น ไฟว์ นั่นเองนะครับก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะเวลาพูดถึงน้องหลังๆผมก็จะใส่เสื้อตัวนี้มาตลอดเลยเพราะว่ามันสวยมากๆแล้วมันสื่อถึงน้องได้อย่าง โดยตรงอย่างลงตัวมากๆนะครับก็ ดูด้านหลังเสื้อก่อนเนาะน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะคามิโอชิทางฝั่งวงม่วงของผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อน้องมีดีอะไรมีเรื่องราวอะไรผมก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ คลิปนี้ค่อนข้างพิเศษนะเพราะว่าเป็นการ <laughs> ทำคลิปแบบเหมารวมรวม ไลฟ์ทั้งสองครั้งที่ผ่านมาของน้องโยเกิร์ตเนื่องจากแบบน้องมาไลฟ์ ค่อนข้างในระยะที่แบบไม่ไม่ต่างต่างกันไม่กี่วันแล้วว่าเออผมก็ถือโอกาสรวบยอดมาสรุปทีเดียวเลยว่าเราได้อะไรจากไลฟ์ครั้งนี้ของน้องบ้างนะครับก็ ไลฟ์แรกของน้องเนี่ยจะเน้นหนักไปที่เรื่องของการเรียนนะครับที่ ต้องบอกว่าอ่ะช่วงนี้น้องก็ปีสามแล้วนะครับใกล้จะจบแล้วนะถ้าเกิดแบบ น้องแบบลงวิชาจริงๆเนี่ยสามปีครึ่งมีรู้เหมือนกันที่จะจบนะครับ ก็รอลุ้นกันแต่ว่าน้องก็มาเล่าสู่กันฟังว่าอ่ะถ้าใครติดตามน้องโยเกิร์ตช่วงที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าแบบเออน้อง เหมือนลง Google Form ให้กรอกช่วยกรอกแบบสอบถามของมหาลัยที่วิชาที่น้องเรียนอยู่ใน ในช่องทางออนไลน์ต่างๆของน้องใช่ไหมครับซึ่ง เอ่อ กลุ่มแฟนคลับเห็นก็ กุลีกุจอรีบกรอกกันทันทีซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นที่ที่เข้าไปร่วมกรอกให้น้องด้วยคือมีอะไรพอช่วยน้องได้เราก็ต้องช่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ ผลก็ออกมาดีเลยนะครับเพราะว่าน้องโยเกิร์ตก็ออกมาไลฟ์แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ช่วย กรอกข้อมูลกันนะครับเพราะว่าอาจารย์ชมว่าโอ้โห มีคนกรอกข้อมูลกลุ่มของน้องเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าฉบับเลยที่กรอกเข้าไปในแบบสอบถามนะครับแล้วก็ อาจารย์เขาก็ดีใจอยู่มีความสุขมากๆน้องก็ดีใจแล้วก็ มีความสุขตามนะครับว่าแบบเอออาจารย์ชมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่ช่วย เข้าไปกรอกให้น้องกรอกข้อมูลให้น้องอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะครับ ก็ อ่ะต่อเรื่องเรียนก็นอกจากเรื่องนี้แล้วน้องก็มาบอกต่อเกี่ยวกับว่าเออน้องก็ใกล้จะจบแล้วนะครับน้องก็บอกว่า อ่ะไอเรื่องเรียนต่อปริญญาโทเนี่ย น้องก็ยังยังไม่แน่ใจนะครับยังอยู่ในช่วงของเวลาตัดสินใจอยู่ว่ายังไงแต่ว่าน้องก็พูดมาประโยคนึงบอกว่า เออแต่ถ้าเรียนต่อปริญญาโทแล้วมันทำให้ได้ได้หน้าที่การงานในอนาคตที่ดีขึ้นน้องก็สนใจอยู่ นะครับแต่อยู่ที่ว่าจะไปเรียนดังสาขาไหนที่ไหนอะไรยังไงอันนี้ก็อีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าเออเด็กคนนี้เขา เขาวางแผนต่างๆในชีวิตไว้รอบคอบมากๆนะครับว่า เออจะทำอะไรต่อจะอะไรยังไงแล้วมีเหตุผลในการสนับสนุนการตัดสินใจตลอดเวลาผมรู้สึกว่า เด็กคนนี้ดีมากๆจริงๆนะผมว่าโยเกิร์ตเป็นเด็กที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอ่ะมาเรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ ของอะไรล่ะ <laughs> นึกก่อน นะครับอ๋อนึกออกแล้วนะครับก็ ตอนนี้รุ่นสาม ก็ เหลืออีกประมาณ สี่ห้า เดือนเท่านั้นนะครับก็จะหมดสัญญาฉบับแรกที่เซ็นไว้ใน วงแล้วนะครับซึ่งน้องเองเนี่ยยังไม่ ได้ ตัดสินใจนะว่าจะ ต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาอะไรยังไงนะครับเป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันในอนาคตอีกทีน้องก็บอกว่า เดี๋ยวผู้บริหารอะไรเขาคงเรียกเข้าไปคุยเองแหละนะครับว่าจะยังไงต่อไปแต่น้องก็บอกว่า ก็ยังสนุก กับตรงนี้อยู่นะครับยังชอบที่จะทำตรงนี้อยู่ นะครับแล้วก็สิ่งที่น้องพูดเสริมมาเลยก็คือ <laughs> น้องอยากมีเพลง แกรดรุ่นเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ ผมก็รู้สึกดีที่แบบน้องน้องพูดขยายความต่อนะครับคืออ่ะอยากมีมันมีกันได้อยู่แล้วใครก็อยากมี นะครับแต่ว่าน้องก็บอกว่าเอ้ยเพลง เพลงแกรดเนี่ยเขาน่าจะสงวนไว้ให้แก่รุ่นหนึ่งของแต่ละวงเท่านั้นก็เหมือน จิวารุเดสของรุ่นหนึ่งวง บี เอ็น เค หรือว่าคาเซโอมัสึของรุ่นหนึ่ง ซี จี เอ็ม นะครับแล้วพอเอ่อน้องก็แบบดูเข้าเข้าเข้าอกเข้าใจอะว่าเออมันมี ที่มาที่ไปอะไรยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าเออ ถ้ามีรุ่นสองมีเพลงแก๊สรุ่นอย่างเงี้ย รุ่นอื่นมีก็มีได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าพอรุ่นสองไม่มีเพลงแก๊สรุ่นเนี่ยมันยากแล้วที่แบบรุ่นหลังๆจะมีใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่า เออน้องดูเข้าเข้าอกเข้าใจในตรงนี้นะเข้าใจในเรื่องของเหตุผลอะไรต่างๆที่น้องก็ไม่ได้ออกตัวแรงว่าอยากมีฉันต้องมีอะไรเงี้ยคือน้องก็มีเพลงในใจอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า น้องก็รู้ว่าเออเหตุผลมันเป็นอะไรยังไงก็ผมก็รู้สึกดีคือผมในฐานะที่เป็น เป็นแฟนคลับรุ่นสองมีโอชิรุ่นสองอยู่อยู่ในรุ่นสองเยอะมากเนี่ยแล้วพอโยเกิร์ต เอ่อดูเข้าใจพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเออถ้ามีมันก็ไม่ได้นะเขาน่าจะสงวนในรุ่นหนึ่งให้รุ่นหนึ่งอย่างเดียวอะไรรุ่นสองรุ่นสองก็ไม่มีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เออรู้สึกดีจังรู้สึกดีกับน้องมากๆเลยกับตรงนี้นะครับประทับใจ ประทับใจมากๆเป็นเด็กที่ เขาเป็นคนที่คิดเผื่อคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ได้เอาแบบความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่อะซึ่งอันเนี้ย น่าชื่นชมมากๆแล้วก็อยากให้ เด็กรุ่นหลังที่เข้ามาในวงเนี่ยเรียนรู้จาก พี่โยเกิร์ตเยอะๆนะ พี่โยเนี่ยแบบ ศูนย์รวมความดีเลยอ่ะคือไอดอลต้นแบบมากๆก็แบบ เอ่อเด็กๆเข้ามาคุยกับพี่โยพี่โยก็ยินดีที่จะคุยยินดีจะให้คำแนะนำปรึกษาอยู่แล้วนะครับก็ ลอง ศึกษาลองทำความรู้จักกับพี่โยกันเยอะๆนะเด็กรุ่นใหม่นะจ๊ะ อ่ะมาต่อเรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของเรื่องเล่นๆบ้างแล้วนะครับก็ ใครที่ติดตามน้องโยจะรู้ว่าโยสนุกสนานในการแบบ ชอบความท้าทายในการ ซื้อของสะสมลุ้นกล่องจุ่มอะไรเงี้ยน้องแบบคนที่ชอบลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า ในในไลฟ์นี้ก็ไลฟ์ครั้งที่สอง ก็ทำให้ผมรู้อีกครั้งหนึ่งรู้อีกหนึ่งไลฟ์อีกหนึ่งเรื่องก็คือ นอกจากน้องชอบกล่องจุ่มแล้วน้องก็ยังมีความฝันอีกหนึ่งอันเหมือนกันนะว่าแบบน้องอยากแต่งชุด คอสเพลย์นะครับคือ อ่าผมจำไม่แน่ใจแล้วว่าน้องพูดถึงตัวการ์ตูนอะไรมาแต่ว่าน้องบอกว่าอยากแต่ง นะครับซึ่งเออถ้าว่าตรงๆเนี่ยในวงเนี่ยน้องยังไม่เคยแต่งชุดคอสเพลย์เลยใช่ไหมแบบ งานจับมือ two shot อะไรก็เป็นแบบชุดธรรมดาทั่วไปเป็นชุดแบบเทศกาลนู่นนี่นั่นอะไรกันไปแต่ว่าชุดคอสเพลย์แบบจริงๆจังๆก็ไม่ไม่เคยใส่เลย นะครับก็ มีแฟนคลับก็แนะนำน้องไปแหละว่าลองปรึกษาพี่ปิ๊ง ปรึกษาคณิ้งดูนะครับว่าเพราะว่าสองคนนี้เขาค่อนข้างเชี่ยวชาญ ในเรื่องการแต่งตัวคอสเพลย์อยู่แล้วนะครับคณิ้งก็สาย สายดูการ์ตูนปิ๊งก็สายดูการ์ตูนแล้วก็ปิ๊งตอนนี้ก็กลายเป็น เอ่อคอสเพลเยอร์ ตัวตึงในวงการไปเรียบร้อยแล้วในนามปิ๊งฟอเรสใช่ไหมครับก็ แฟนคลับก็แนะนำไปอย่างเงี้ยผมผมก็อยากจะแนะนำน้องเหมือนกันนะว่าแบบ เออเพราะว่าเห็นน้องบอกว่า ไม่กล้าทักไปเพราะว่าไม่ได้คุยไลน์ส่วนตัวสักเท่าไหร่ก็เลยอยากจะแนะนำน้องโยเกิร์ตถ้าเข้ามาดูในไลฟ์นี้ก็เออ จริงๆก็ลองไปทักดูก็ไม่เสียหายนะเพราะว่าอย่างคณิ้งเองโยเกิร์ตก็คุยกันบ่อยอยู่แล้วเวลาที่ ได้ร่วมงานกันใช่ไหมก็น่าจะแบบเป็นอายุก็เท่ากัน ก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องแหละนิสัยใจคอก็คล้ายๆกันใช่ไหมหรือว่าอย่าง พี่ปิ๊งเองเนี่ย ปิ๊งก็ เออ เขาเรียกว่า เป็นคอสเพลเยอร์ที่แบบทำอะไรศึกษาจริงจังเต็มที่มากๆอะถ้าปรึกษาปิ๊งก็น่าจะได้ ความรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับการวงการคอสเพลย์ได้อย่าง ดังดีเยี่ยมดีเยี่ยมไม่แพ้แน่นอน แล้วก็ ตอนนี้เองก็ปิงก็ไปเป็นคอสเพลเยอร์เต็มตัวแล้ว แล้วก็ถ้า ดูประวัติของปิงในวงดีๆ ปิงเขาก็เป็นสาย ฮิวใจสายคอยช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วนะครับ ฉายาเจ้าทิชชู่เปียกที่แข็งแรงเนี่ยไม่ได้ ได้มาจากการสอยดาวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นน้องโยก็ลองปรึกษา พี่ปิงก็ได้เหมือนกัน หรือว่าในวงการก็มีอีกหลายคนเช่น ในในวงอะนะพี่ละตาเงี้ยหรือว่าพี่อุ้ม พี่มิวสิกอย่างเงี้ยก็ สายคอสเพลย์ทั้งนั้นก็ลองปรึกษากันได้นะจ๊ะก็อยากเห็นหนูมีความสุขได้ทำในสิ่งที่หนูทำ อยากเห็นหนูมีความสุขได้ ได้ชอบในสิ่งที่หนูชอบก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะและเจอกันที่ stage เอ็น ไฟว์ นะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ